ริชัด
เดี๋ยว
กลิ่นผู้นะครับ
พนักงาน
น้องปายนะคะ
หมายเลข 9 นะครับหมายเลข 9ครับ
3 ใบ 20เหมือนเดิม3ใบ20 ก่อน
ค่ะ เรียนเชิญหมายเลข9ค่ะน้องปายเด็กหญิงปราริชัดกลิ่นผู้นะคะ AED ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องปายด้วยค่ะ
ได้3 ใบ20เหมือนเดิมขึ้นมา 6 ใบ6 ใบพนักงาน
ต่อไปนะครับ
จ๋า
ค่ะ
เดินมาทั้งนี้เลยนะ6 ใบ
รางวัลชมเชยนะครับอีกหนึ่งรางวัลนะครับได้แก่หมายเลข
ครับ 6 ใบแล้วครับผม
8เด็กหญิง
งานนี้ต้องขอขอบคุณด้วยท่านสท
เอมิกา งาหอมครับ
ศึกษาการด้วยพร้อมด้วยสท
หมายเลข 8 นะคะเด็กหญิงเอมิกางาหอมน้องเซย่าค่ะ
ศักดิ์ชัยทรัพย์ผล ที่ ร่วมอุดหนุน
โรงเรียนวัดสุไพวันส่งเข้าประกวดค่ะ
ต้องขอขอบคุณคณะอสมทุกหมู่กับผมก็หมู่8ตำบลกองดิน
ต่อไปนะครับรางวัลชมเชยลำดับที่ 3นะครับ
และหมู่ 4 หมู่ 7
ได้แก่หมายเลข
หมู่6หมู่ 2หมู่
หมายเลข2ค่ะเด็กหญิงสุพิชชา
มีหลายหมู่แล้ว ครับหลายหมู่
เทียกสมวิทย์ค่ะน้องฟ้าใสลูกปลาบิวตี้
บอกว่าได้ก็เอาที่นั่งได้นะเชิญ
ลูกปลาบิวตี้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ตรงนั้นเลยครับตรงนั้นเลยเอาที่ถนัดเอาตรงไฟเลยเดี๋ยวไต่ไฟให้ไฟช็อตนะ
ต่อไปนะครับรางวัลชมเชยลำดับที่4 นะครับ
เชิญครับผมเชิญครับ3 ใบ 3 ใบ 20 3 ใบ
ได้แก่หมายเลข
20 เชิญ
หมายเลข3 ค่ะ
กับปิ่นโตพาโชคของทีมงานของอสมเทศบาลกองดิน
เด็กหญิงนิยดารวดเร็ว น้องฟ้าใสนะคะชมรมผู้สูงอายุส่งเข้าประกวดค่ะเสียงปรบมือให้น้องฟ้าใสด้วยค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ใช่นายกขอบคุณ นะ เหงาเลยเนาะ
ต่อไปรางวัลชมเชยลำดับที่5นะครับ
เขาไปแล้ว เขาไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ด้วยนะครับ
ได้แก่หมายเล
หมายเลข1ค่ะเด็กหญิงณัชดาบุญยิ่งเหลือค่ะน้องนาโนค่ะลูกปลาบิวตี้ส่งเข้าประกวด
ครับ 3 ใบแล้ว 3ใบ เชิญ ขอบคุณครับ
เอาละครับเหลืออีก5รางวัลนะครับอีก5
ค่ะ
เดี๋ยว
รางวัลนะครับ
ผู้ชาย
ตอนนี้รางวัลชมเชยหมดไปแล้วนะครับ
เอาแก้เหงา
ต่อไปรางวัลเครื่องแต่งกายสวยงามนะครับ
สำหรับพี่น้องที่เอาเก้าอี้ไปนักดนตรีเลิกแล้วก็กรุณาไปคืนที่นี่ด้วย
เงินรางวัล 2,000 บาทนะครับเรียนเชิญท่าน
นะครับผม คืนที่
รองสมัยนะครับ
ปิโตด้วยนะหน่วยปิโตครับผม
เป็นผู้มอบรางวัลนะครับ
ว่าไงพี่อูหิวข่าวเลยนะ พี่อูหิวข่าวเลยนะ
รางวัลเครื่องแต่งกายสวยงามได้แก่
เอาอะไรมา
หมายเลข
หมายเลข5 ค่ะ
บอกเลย
เด็กหญิงแพรชมพูเจริญพาณิชย์ค่ะน้องออมจังค่ะผู้ใหญ่ปฐมวงศ์พินส่งเข้าประกวดค่ะขอเสียงปรบมือ
เอาเลย หมายเลข 0 หมายเลข 0ตัวเดียว
ด้วยค่ะ
รางวัลต่อไปนะครับรางวัลขวัญใจผู้บริหารนะครับ
และหมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข 8ตัวเดียว หมายเลข8ตัวเดียว หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข 37 หมายเลข 37ครับผม
เรียนเชิญท่านนายกเป็นผู้มอบนะครับ
หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข
ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
6 ครับ
19 นะ
เด็ก
เด็ก
เห็นยัง
หญิงกุลนิพาเทพอรุณน้องไอติมค่ะ
หมายเลขต่อไป
ชุมชนหมู่3 บ้านสุขไพวันส่งเข้าประกวดค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องไอติมด้วยค่ะ
ได้แก่หมายเลข 14 หมายเลข 14ครับผม
ต่อไปจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2รองชนะเลิศลำดับที่1และรางวัลชนะเลิศนะครับอีก3 รางวัลนะฮะ
อะไรอยู่ หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข 16หมายเลข16ครับผม หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 ได้แก่
หมายเลข38 ครับผม
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข27
4 เด็กหญิงรัตนมนทวีวงศ์น้องแบมค่ะโรงเรียนวัดสุขไพวันส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลข 27 ครับผม
ครับเหลือ 2 รางวัลเท่านั้นนะครับก็คือ
เพื่อนี้หมายเลขครับผม
รองชนะเลิศลำดับที่ 1และรางวัลชนะเลิศนะครับ
หมายเลข 34 หมายเลข 34 เกินยัง
นี่ได้สายสะพายพร้อมกับเงินรางวัลนะครับ
ไปต้นกิน
3,000 บาทนะครับ
คนเงินจับมั่ง คนเงินจับอีก
น้องแบมนะครับ
หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข15หมายเลข15ครับผม เอาจับไป จับไปลุง จับเองเลย หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข35 35นะ เห็นยัง จะเอายิกจับไปอีกเอาตรงไหนไอ้ตรงเนี้ย หมายเลข6หมายเลข6ตัวเดียวต้องมาก่อนไหม
ตอนนี้เหลือ2รางวัลเท่านั้นนะครับก็คือหมายเลข
ยังไม่เกมเอาไหม
7กับหมายเลข
หมายเลข 13นี่ยังอ่ะ 13 นะ
10นะครับ
ยังไม่เจอเอาใหม่จับเองเลย
ผมจะประกาศ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1ก่อนนะครับ
ใครเจอเลยเอาใครเจอ เอาที่แรกที่เจอ ที่อะไรอ่าน
และผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่1ได้แก่ หมายเลข10ครับ ได้รับรางวัล
ขอบคุณนะคุณผู้ชม
4,000 บาทพร้อมสายสะพายนะครับ
เอากันใหม่เอากันใหม่ ทีนี้เอาสีแดงมั่งเอาสีฟ้าเก็บ เอาสีแดงมั่งเอาสีแดงมั่ง สีฟ้าเก็บเละเก็บช้าเอาสีแดงมั่งคุยไปเลย <laughs> เอา3 ใบอยู่เหมือนเดิมแหละนะครับ ของจะหมดแล้วนะ ต้องทานรุ่นบานเอาอะไรว่าไงเอาอะไร3 ใบ 20เชิญนะครับผม
เดี๋ยวเชิญ
เอาทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านข้างก็ดี
เรียนเชิญท่านนายกจรูญนะครับมอบ
ดูไปไหนมา
รางวัลนะฮะ
ไปดีมา
สำหรับผู้ชนะเลิศ
เอามา เอามาไว้ พระก็ เออ
และ รางวัลชนะเลิศการประกวดหนูน้อยนพมาศปีพ.ศ. 2563 ของเทศบาลตำบลกองดิน
ตาไปใส่ภาษา
ได้แก่
กูก็
หมายเลข
ปัญหาเอา
หมายเลข
สามใบยี่เหมือนเดิมเอา
หมายเลข อะไรครับเหลือคนเดียวฮะ
เอา ไหนว่าก็
หมายเลข หมายเลข
สำหรับพี่น้อง
7ครับ
ไปเลย
เด็กหญิง
หญิงวลีพรนาคเสนีน้องเกียวค่ะครูทัศน์โรงเรียนวัดเขาน้อยส่งเข้าประกวดค่ะ
เลย
ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับนะ นอกจากจะสวยแล้วจะมีความสามารถอีกเยอะแยะเลยนะครับมาคว้ารางวัลชนะเลิศสำหรับการประกวดในค่ำคืนนี้นะฮะ
ไปตรงนั้นไปเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปที่ ไปเดินที่ ครับสามใบอยู่ที่ เอาไปสองใบเห็นไหม เอาเลยสามใบฮะเอามา เจอเอามา ขอบคุณครับขอบคุณไม่ เอาไป ขอบคุณครับขอบคุณ
ผลการตัดสินของคณะกรรมการเป็นที่สิ้นสุดนะฮะ
ชัดมือเปล่า ชัดมือเปล่า ซื้อมาแล้ว